ทานข้าวเช้ากันเหมือนเดิมครับทุกคน วันนี้ผัดกะเพราหมูสับใส่ลูกชิ้นนะจ๊ะ แล้วก็ใส่กะเพราเยอะมากเลย แต่กะเพรามันมันยอบหมดแล้วตอนนี้ ดูสิครับ อืม อืมเราลูกนี้ก่อน ไม่ต้องเด็ดควร <laughs> แซ่บ ลืมกระเทียมพี่น้อง อืม กระเทียมสด อืม ข้าวเช้าจะกินแค่นี้อะครับ แต่ก็ขอให้กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าขาดอย่าอย่าทิ้งข้าวเช้าเด็ดขาดนะครับผม เพราะข้าวเช้าดีต่อสุขภาพ คำใหญ่ๆเลย อืม ผมเป็นคนกินข้าวคำใหญ่เลยพี่น้อง อืม อย่าว่าผมเด้อ กินคำน้อยๆจั่งซี้มันบ่แซ่บ มันต้องกินคำจั่งซี้ ถึงจะแซ่บ อืม ลืมใส่น้ำปลาโอ้ว่าอยู่คือทรงจืดๆอืม กินเผื่อพี่เผื่อน้อง อืม อีกคำ อืม